ตำพริกกระเทียมหอมแดงย่างพี่น้อง สู้บักเขียกินมื้อนี้เช้าเนี่ยบ่มีหยังกินแล้ว
ไอ้หยังบ่ค่อยเลยนี่
นี่เขียต้มไว้แล้วครับผม เฮ็ดเองแซ่บเองใส่ปลาทูตัวหนึ่ง
ย่างเอา
โอ้เบิ่งพี่น้องปลาทูก็เป็นตาแซ่บ ตำให้แหลกก่อนพี่น้องพริก เฮ็ดแบบบ้านๆง่ายๆเมนูง่ายๆครับ บ่ต้องแหลกหลายเด้อครับผม แหลกแต่ว่าบ่แหลกหลายพอจับหยาบ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องใส่ปลาทูลงไปพี่น้อง
ตายแล้วตายเศร้า เหลือสิบบาทมันฮ้อนอยู่บ่แล้วนี่
ใส่ปลาทูตำลงไปครับ เขือครับผม มะเขือที่เฮาต้มใส่น้ำปลาร้าครับผม ตำครับ บ่ต้องตำแห้งพี่น้องตำไปเรื่อยๆ พอมันแตกครับผม จะแสบบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้นี่ก็เป็นน้ำปลาร้าที่ต้ม ใส่น้ำมะเขือแล้วผม น้ำมะเขือเปราะ ใส่ลงไปจักหน่อยครับผม ใส่น้ำลงไปน้ำปลาร้าครับผม ใส่ลงไปจักหน่อย ลงไปหน่อยนึงครับ เงาะอีกพี่น้องบัดนี้ โอ้แต่แสบครับ เมนูบ้านๆเมนูอีสานบ้านเฮา นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยครับผม ให้แสบนำกันเด้อ